มื้อนี้เขาบ่ได้มาตัวเปล่านะครับเนาะเพราะว่าก็มี วัสดุอุปกรณ์ในการปลูกผักนะครับมาซอยต่อเติมนะครับกิจกรรมการปลูกผักไฮโดรของพี่เพิ่นสายรอบนั้นก็จะว่าขายไปแล้ว อ๋อเก็บขายไปแล้ว
ไปขายไปแล้วเนี่ย พวกไอ้เนี่ย
ขายหมดแล้วเหลือแต่
อันนี้เพิ่งโตมาอีกนี่
อ๋อก็คือ
เหลือรอบไหม
คืออันใดใหญ่ก็คือเก็บขายเลยเนาะพี่
แมนเพราะว่ามันซีเวียนครับ
นี่เนาะ
ครับ อันนี้พระท่านได้พระท่านได้เมียนกองอยู่พระท่านมีเวลา
ก็คือเห็นให้มันให้มันเวียน แมนอยู่รอบนั้นมาตัวนี้ก็ยังเห็นมีอยู่
ครับผม
ตัวใดใหญ่ผู้ใดผู้ใดมาซื้อก็มาซื้อไปตัวนี้ก็คือพร้อมขาย
อะไรไง ครับผม ครับผม อันนี้พร้อมขายแล้วครับ
อ่าพร้อมขายเบิ่งนี่ผักชีกำลังงามนะครับ
นี่ครับ ครับ
นี่ผักชีลาวเพิ่นเห็นบ่มื้อนั้น มานะครับเบิ่ง
มันไปแล้วถาดหนึ่งนะครับ
ฮะ
มันเอาเอาไปแล้วครับถาดหนึ่ง
เอาไปแล้วนี่บ่
ครับ
นี่เอาไปแล้ว
เจียวแสบด้วย
ขายหรือว่าไปกิน
ยายเอาไปขายครับ
ฮะซ้ำนี่ก็ขายบ่ครับ
ขายครับ เพราะว่า
อีหลีบ่
ผมก็ได้กินเรื่อย <laughs> แต่ อันไหนที่เขาเขาอยากได้เขาเขาเอาไปเลย
คนกินหลายก็อิ่ม
อ๋อคนขายนี่คือยาย
ครับผมยายกับเพิ่นเพิ่นเพิ่นมีลูกค้าของเพิ่นอยู่
อ๋อ โอ้
เวลา
ก็ขายแบบรวมๆเนาะครับ
ครับ
ขายแบบรวมๆไปเดี๋ยวไปเบิ่งผักชีตัวที่เพิ่นวานไว้นะจักหน่อย งอกหมดเนาะ
ครับผมผักชีนะข้างหลังนี่ ออกมาแล้วนี่
นี่ นี่นะครับได้ออกมาแล้วจักมือแล้วพี่นี่
อ่ามือนั่นพี่มาตอนพี่มา เราเรามันก็อาทิตย์หนึ่ง
มาทีนึง
อาทิตย์กว่าๆเลยนี่
อันนี้กวางตุ้ง
อันนี้เป็นผักกาดเขียวครับ
โอ้ผักกาดเขียวนะครับนี่ได้ครับผักกาดเขียวกับเฮ็ดแบบนี้ให้กันเห็นบ่ครับวิธีการเราสามารถเอาไปประยุกต์ได้เบิดนะครับเด้อทั้งพี่ก็ลงไม้หมดเลยนะครับเด้อนี่
ยางยางฟังนี่กองนี่พระท่านได้เคลียร์กองอยู่ครับ
อ๋ออันนี้เก็บขายไปแล้ว
ครับผมพระท่านได้เคลียร์กองครับ
เก็บขายไปแล้วอันนี้ก็บุญนันมาบ่ท่านได้ลงแต่ว่ารอบนี้ลงไม้แล้วนะครับ
ครับผม
คือเฮา
นี่ผักบุ้งขึ้นเลยนี่เมื่อนั้นเมื่อท่านขึ้น
อ๋อนี่นี่นี่ครับผักบุ้งนะครับ เออ ตอนนี้มีอยู่เจ็ดหกสิบผมเอามาสมทบให้ยี่สิบก็จะเป็นเกือบร้อยแล้วนะพี่เนาะ
เกือบแล้วครับ
ขนาดหกสิบบาทก็ยังสามารถปลูกหมุนเวียนขายได้
ครับ
ตลอดเนาะพี่เนาะ
ครับผม
เพราะว่ามันจัดการง่ายเนาะบ่คือเฮาปลูกในขี้ดินนะครับ
ครับผม
มันเหมือนกองนี่เฮาก็ เฮ็ดแต่กองนี่เนาะพี่
แมนครับ
จังผักบุ้งนี่เก็บตัวนี้ขายไปก็เฮ็ดแต่ตัวนี้
แมนครับ
แล้วก็ว่านง่ายๆปุ๋ยก็ใส่ตัวเก่าแม่นบ่
แมนครับใส่ตัวเก่าครับ
อ่าเนี่ยเนี่ยผักบุ้งนี่คือเก็บขายไปแล้ว ผักบุ้งขายบ่
ขายครับ
เอาผักบุ้งก็ขาย
ขายเบิร์ดครับอยู่นี่
ขาย ขายเบิดอยู่นี่ นะครับอยู่นี่บ่เน้นกินนะครับเน้นขาย
ก็ก็คือเขากินอยู่กินกับเขากินบ่เบิร์ดหรอกครับ
แต่มันเหลือ อืม
ครับ
ถึงถึงกินกับบ่เบิด
กินกับ บ่เบิร์ดหรอกครับ
ครับผม ก็คือตัวนี้ก็คือขายขายแล้วก็ลงไม้สิเลย
ขาย ครับผม
นะครับแล้วก็ที่นี่คุยผ้าก็ใส่อันเก่า
แสนเก้าครับ
ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยเก่า
ปุ๋ยเก้าครับ
เนี่ยเห็นป่ะครับ เขาก็แค่เติมน้ำ
ครับ
แล้วก็เพิ่มเพิ่มปุ๋ยเข้าไป
แมนครับ
อ่า เห็นป่ะครับการพักบุ้งนี่มันง่ายนะครับเนาะ สะดวกสบายนะครับอ่ะ วันที่นี่เขามีหยังมาให้แน่ๆเขาบอกได้มาตัวเปล่าได้มั้ยนี่
ค่ะ
ครับ
เพิ่นเพิ่นเฮ็ดน้อยๆเพิ่นก็ได้ขายก็เลยมาต่อยอดให้เพิ่น
อ่า
อืมค่ะ
เป็นอีกกำลังหนึ่งเนาะ
ใช่
มาซอยอ่า
กะก็บ่หลายเนาะ
เนี่ยเพราะว่าเห็นเพื่อนเทศได้ขายเนาะ
แต่ก็แต่ก็บ่ได้หยังหลายมากมายแต่ก็ให้ด้วยใจ
ครับผม
อันนี้ก็จะมี อ่ะ อันนี้คือปุ๋ยสิบลิตร
ครับ
ค่ะ อันนี้ปุ๋ยสิบลิตรค่ะ
ขอบคุณครับพี่
ครับผม
เพื่อจะได้ต่อยอด
ต่อยอดต่อยอด
ครับผมครับผม
ค่ะ แล้วก็
อ่า
อันนั้นก็จะเป็นขุยบักพร้าวสองกระสอบ
ปุ๋ยข้าวสองกระสอบเพราะว่าเห็นพี่ปลูก
เนี่ยค่ะเพราะว่าเห็นปลูกแบบชอบปลูกแบบใส่
แมน
แมน
กระถาง
แมนครับผม
ค่ะก็เลยเอาขุยบักพร้าวมาให้หลาย
<laughs> ครับผม
ครับ
ถุงคุ้มกอง
อันนี้ก็จะเป็นถุงคลุมกล่อง อันนี้ก็จะเป็นกล่องกับฝาก็ยี่สิบกล่อง
ครับ กล่องยี่สิบกล่องนะพอดีลงเลื่อนนี่เนาะพี่เนาะ
จ้ะ
โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมอยู่คือเก่าด้วยครับด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ